อะไร
มาดูการแข่งขันนะครับ
ครับผมการแข่งขันของเราครับอย่างที่บอกไปคือ 4v4 นะตรงนี้
เขาเริ่ม <laughs> ก็อยู่ทางด้านนี้เหรอ
ทางด้านนี้ครับผมก็ว่าไม่เห็นหน้าจอ
โอเค นึกว่าจะมีแบบโชว์จอใหญ่อะไรอย่างงี้
ไม่มี
ครับผมอู้แล้วเจอกันนี่ Factory ของกา
ครับผมFactory แปลว่า
Factory แปลว่าโรงงาน
เฮ้ย
Yeah
เฮ้ย
มาแล้วตรงนี้ครับ
Yeah, it's about to the guys walk to the left.
ครับผมคือวิ่งไปตอนนี้กำลังเดินไปด้านซ้าย
Yeah,
มันกล้าเดินไปด้านซ้าย
the Sunny yeah, Sunny is he play his gun and shot. Sunny and shot and go to the
แซนดี้ยิงแซนดี้ ยิง
yeah and go to the match, look at the shot, man.
แซนดี้ ยิง แซนดี้ ยิง
This don't get it when he wait Sandy
แซนดี้ยิง แซนดี้ยิง
เอาไป พอละ
แซนดี้ยิงอ้าวไม่ได้อ้าวก็ให้นึกว่าให้แปล
เฮ้ยอย่าหนีดิเฮ้ย
มันจะยิงอะไรก็แต่เมื่อกี้บอกเลยว่าเขากระโดดหลบคุณก็ไม่แปล
คุณได้ยินหรือยังคุณได้ยินยังมาเด้มาเด้
เฮ้ย
เออมาเด้มาเด้เอาจอซ้ายต้นกล้าจอขวาแสนดีใช่ไหม
คุณได้ยินหรือยังมาเด้มาดี
เจอกันอุ้ยดูโคโน
มาดีมาดี
แสนดีใช้เทคนิคหลบตรงนี้แล้วอย่าลืมว่าเขากระโดดสูงนะปืนที่เขาใช้มีเพียงหน้าไม้เท่านั้น
เลือดจะหมดท่านผู้ชมเลือดจะหมดผมบอกเลยช็อตนี้
โอ้โห เอากลางโคโนกันก่อนกลางโคโนกันก่อนแสนดีซ้าย
มาดี มาดี
แสนดี
มาดี
แสน
มาดี
เฮ้ยแสนดียืนให้ยิงว่ะ
เกมไหนอะ
เฮ้ย ยอม
เข้าวันไหนอะ
ปล่อยว่ะแสนดี
ครับผมหน้ายังงงอยู่เลยครับแสนดีบอก
โอ้โห
พี่ครับ มีปัญหาครับผม
ครับผม
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นนะแสนดี
เกมหลุด
แสนดีบอก ตอนนี้ หลุดไปแล้วครับผม
โอ้นึกว่ายืนปล่อยให้ยิงแสนดีบอกพอเลยผมใจกล้าพอแต่ผมว่าต่อให้1-0ไม่เป็นไรหรอกจริงๆนะ
คุณต้นกล้าบอกว่า เมื่อสักครู่เนี่ยไม่สมศักดิ์ศรีในชีวิตเธอ
นะ
ครับผม
ต่อให้ต่อให้ต่อให้
ครับผม
ถ้าหากเธอรู้ว่าฉันมันไม่ดี
อะไรอะแสนดีเป็นไรอะ
ครับผม
นะครับไม่สมศักดิ์ต้นกล้า
เอ้าเขาเน้นวิ่งไวเน้นยิวคุณ
โอ้ไม่ได้เลยเอาเรดิโอมานี่ไม่ได้เลยแสนดีดักหน้าหน่อยแสนดีเหลือนิดเดียวนะสุดท้ายโป้งเป้งปังปึ้ง
เฮ้ย
ปังปึ้งปุ้งเป็นยังไง
ยิ้มให้ก่อนยิ้มให้ก่อนบอกว่า
ฝากไว้ก่อนฝากไว้
เป็นยังไง
เดี๋ยว
ก่อน
แสนดีเป็นยังไง
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
มันไม่สูสี
ฝาก
โอ้
ก็เกมแรกหลุดก็ให้ไปก่อนเกมนี้จะเป็นอะไรไปแล้ว
ไว้ก่อนฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน
คุณอย่ามาฝากไว้กงฝากไว้ก่อนผมไม่รับฝากผมไม่ใช่ประชาสัมพันธ์ ผมไม่ใช่เขา
อะไรนะ
customer service ผมไม่รับฝากอยู่แล้ว
ให้เด็กมันเสมอก่อน
โอ้ยหน้าไม้ทิ่มขาแต่ไม่ตายว่ะ
นี่หน้าไม้ทิ่มขาแต่ไม่ตายนะ
แม่งเอ้ย
ดีดีแสน
ท่านผู้ชม
เฮ้
ดีนะผู้ชมดีดีแสนดี
ย
The crew man the crew man
ขอหน่อย ขอเสียงหน่อยขอ เสียงหน่อยพี่ผม
เออ
เอาบัฟกลับคืนไปหน่อย
โอ้โถไม่ได้ยินหรอกตรงนี้ใส่หูฟัง
โอ้ยเงียบกิ๊บไม่ร้องสักแอะ
ใส่หูฟังทั้งคู่อ่ะแสนดีไปหน่อยโชว์ให้เขาเห็นโชว์ให้เขารู้โชว์ให้เขารู้ว่าเรามีดีเออไม่ต้องพูดต่อ
ครับผม ครับผม
โชว์ให้โลกรู้ว่าเรามีดีแสนดี
มีดี มีดี
ไปแสนดียิง
มีดีดิ
โดดเป็นจิงโจ้โดดเป็นจิงโจ้แสนดียิงจิงโจ้ตรงนี้หน่อยนักล่าออสเตรเลียแสนดี
มาดิ ก็มาดิครับ เอ้ยเอ้ย
โอ้ดูมากางไอ้วงไอ้วอ
เอ้ามันเป็นแผน
อะไรเนี่ยนี่คนเป็นพี่หรือเปล่า
โอ้โหคุณไบร์ทคุณไม่รู้จักชั้นเชิงเหรอ
ไม่ได้เลยแสนดีเอาโชว์ให้เขาดูหน่อย
ยังไงพอก็ต้องใช้
โชว์ให้เขาดูหน่อยไอวอลไม่ต้องปานะไอวอลไม่ต้องปาเลยนะแสนดี
โอ้
เรายิงอย่างเดียวพอ
ไม่ต้องปาเดี๋ยวรอดู
อุ้ย อันนี้แรงดีดปืนเหรอ
ครับผมไม่แรงแรงกันตัว อันนี้ฝึกวิชาตัวเบามา อุ้ยอุ้ย
ซ้ายขวาขวาซ้ายขวา
อุ้ย อุ้ยเอ้ากันนะเอ้า
ขวาหัน โอ้แล้วดูกำแพงเอามาเป็นแบบผู้พิทักษ์ไฮยาโตะ
กันได้อะสบายอะ โอ้โหคุณ
กำแพงนี้คุณมีอย่างไอวอลนี้คุณมีอย่างผู้พิทักษ์ไฮยาโตะ
ฮะเขาบอกแล้วไม่มีดู <laughs> ส่งไปเท่าไหร่ไม่ได้เลย
โอ้ต้นกล้าตอนนี้
เออก็มาดิ
เน้นแฟร์ละเน้นแฟร์ละเฮ้ยเข้าหันหลังให้ยิงแสนดี
เออ เอาดิก็เอาดิก็เอาดิครับ
เฮ้ยนี่มันแผนในตำนานคุณต้า
นี่ไง
นี่มันไอวอลล้อม10 ทิศ
ก็เขาบอกว่าสามารถสแปมได้ ก็ใส่เลยตรงนี้ ไม่ผิดกฎกติกาแต่อย่างใดครับผมตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นบัญชีเนี่ยถือว่าคุณต้นกล้าเนี่ยแทบจะล้มละลายตอนนี้
แสนดี ครับผม
ติดลบไป48แล้ว
ตัวนี้ชอบสแปมตัวนี้สายเปย์ด้วย
เออ
รู้สึกที่ไปเปย์คนนู้นคนนี้อะไรเนี่ยที่มันเขาจะมีบัญชีแยกนะ บัญชีที่เอาไว้ให้คนข้างๆดู
ไหนบอกเราไม่เอาเรื่องจริงมาพูดไง <laughs> แล้วประเด็นคือ
กับบัญชีที่ใช้เปย์
<laughs> นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
วันนี้กลับไปมีเรื่องแน่นอน
ไม่น่าได้เข้าบ้านแล้วตรงเนี้ย
แสนดีสะบัดขวาแล้วตรงนี้เข้ามาเจอต้นกล้ายังคงสแปมไอวอลอยู่อย่างต่อเนื่องครับแต่ว่ากลางโคโนก่อนตัวของแสนดี
นี่ไงโคโน่ไงโคโน่ไงเราไม่ยอมเอามาไง
แล้วทางหน้าของต้นกล้าต้นกล้าไม่เอาโคโนมาตัวนี้ไม่อ่านแพทจริงนะ
ใช่ใช่เขาอาจจะเน้นว่าแบบเอ้ย
นัดสุดท้าย
นี่วิ่งไวไง
นาคอม
ฮะทำไม
วีรบุรุษนัดสุดท้าย
ครับผม
แสนดีนี่เป็นไงไก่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 
อึ๊บ พันยาได้อยู่ ยายังมีอยู่ยายังมีอยู่อุ้ย
อุ้ย มันยิงตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย อุ้ยโดนตัวเองนะตรงนี้นะ โอ้โหโปรเจกต์ไทยยังไม่ได้ผู้ชายคนนี้ผมบอกเลย
ซ้าย
ปึ๊บหนึ่งปึ๊บสอง
เอ้ยโอ้โหมันสะบัดกลับมายิงว่ะคุณต้า
โอเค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 
อันนี้ธนูสะบัดคัดเสียเกียร์หลุด
โอ้โห
แอม
มันหมุน
แอม
แอมโอเคโอเคสอง win
ตัวกลับมายิงอ่ะ
แอ
สอง win สอง win สอง
ม
win
นี
คุณเห็นฝีมือของน้องชายผมหรือยัง
่ แอะแฮมแอะแฮม
คือไม่ใช่ว่าผมไม่รักคุณต้นกล้านะผมรักของผมเหมือนกันแต่ว่าคุณแสนดีเนี่ยตอนนี้คืออันดับหนึ่งแล้วดูที่กาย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 โน่นเห็นไหมเล่นโชว์ด้วย
ครับผม แหม่ชอบฟังอะไรนะเราครับผม
เขามีเวอร์ชันหนึ่งไปคอสกับมาไรเดอร์ด้วยโอ้โห
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
ตลกจัดเลย
เคยเห็นอยู่
เอาดูหน้าแสนดีฮะเดินหน้าไปข้างหน้าครับคุณต้า
โอ้ยมาหนึ่งนะท่านผู้ชม ยังไงสิยังไงสิอีกหนึ่ง
อุ้ย เฮ้ยแสนดีเจ็บหรือเปล่า
อีกหนึ่งไหมอีกหนึ่งมีโคโน่ท่านผู้ชม เอาแล้วครับตรงนี้ครับหามุมหาเหลี่ยมเล่นก่อนครับสำหรับคุณต้นกล้าครับโอ้กระโดดที่สูงแบบวิชาตัวเบาของจริงนะ
จิงโจ้เนาะ
เออ
วิชาตัวเบานี่เป็นหนึ่งในเพลงของบอดี้สแลมด้วยนะ
ครับผมใช่ใช่ใช่
เพลงที่ฟังแล้วได้เรื่องราวดีๆมากมาย
ใช่ใช่วิชาตัวเบาตรงนี้ครับผม
แสนดีครับตรงนี้
ที่เขาร้องว่าเคล็ดลับวิชา
อันนั้นพี่ทัวร์ชิป
ครับผม
ดีนะฟังมาเหมือนกันพวกเขาใช้จังหวะการกระโดดลงพื้นอย่างนิ่มนวลนะตรงนี้แต่แสนดีโดนไป 1 เม็ดเหมือนกันนะ
นี่ไง ก็มาดิ ก็มาดิครับตรงนี้ไม่ได้กลัวไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้ว
ครับผม
ครับผม
ต้น
ไอ้แถบตรงนี้มันคือแถบอะไร
อะไรนะแถบเลือดแถบเลือด
ครับผม
ครับ แสนดีแสนดีแสนดีตั้งใจมากครับจังหวะนี้
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยขาดอีกนิดเดียวท่านผู้ชม
3-1 เน้นเน้น 3-1 เน้นเน้น
10อีกเหรอ
อันนี้ชนะหรือยังอ่ะ อันนี้จบหรือยังมัน
ยังยัง
4 ใน 7 ไหมเหรอ
ยัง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 
อ๋อต้องอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งดูฮะแสนดีเหม่อมองฟ้าเลย
ยังยัง
นี่พูดตรงๆเลยฮะเดี๋ยวให้ทีมงานรบกวนไปเช็คหน่อยว่าคุณต้นกล้าวันนี้เอามือมาหรือเปล่า
ฮะ
นะครับคุณต้นกล้าเอามือมาหรือเปล่าเพราะนอกจากแบบเกมแรกที่เขาได้เพราะคุณแสนดียืนยิงให้เนี่ยนี่ยังไม่ได้ยิงเลยนะ
วัดสุดวัดสุดใส่สุด
น่าจะไม่ว่างตอนนี้กดโอนตังค์ให้ใครสักคนอยู่
สองบัญชี
ไม่แฟนเขาไงเขา
อ๋อโอเคโอเค
พาไปกินข้าวแฟนเขาหิวก็โอนตังค์ให้ซื้อข้าวไป
คนนี้มีความพยายามด้วย
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยย่อท้อไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม
ครับผม
ครับ
ทำไมเรารู้เราไม่ห้ามอ่ะ
อะไรนะทำด้วยกันอยู่นะ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวรุด50,000 บาทตรงนี้กูสะบัดเข้าไปก่อนนะ
อุ้ย สะบัดคันเสียเกียร์หลุด สะบัดคันเสียเกียร์หลุด สะบัดคันเสียเกียร์หลุดคันนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกระโดดขึ้นไปแล้วโอ้โหยังก็นินจาครับผม
แซนดี้ คุณต้องแก้แค้นให้จัดมินนิดแล้วเพราะจัดมินนิดเนี่ยมาเสียตรงนี้นะ
ใช่
มาเสียตรงนี้เลย
เอาแล้ว
Observatory เลย
ครับผมอะไรนะ
Observatory หอดูดาว
ขออีกทีได้ไหมแบบช้าๆชัดๆ
Observatory ครับ
accent ดีแล้วด้วยนะนี่ลูกครึ่งปะเนี่ย
แน่นอน ลูกครึ่ง
พ่อ
พ่อเป็นปัก
แม่
แม่เป็นลาบราดอร์
แฮ่
จริงๆมันต้องแบบ <laughs> มันต้องอะไรมากกว่านี้
อะไร อะไรเนี่ย โอ้ ไอเวผมเนี่ยติด tie-in เล่นไม่ได้ครับผม
ครับผมไอ้คุณเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
ว่าจะไปไทยแล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็
อ๋อ
เดี๋ยวติด tie-in
เป็นอังกฤษใช่ไหม
ครับผมไทยอังกฤษ
ครับ แต่ดีฮะตอนนี้เลือดน้อยกว่าต้นกล้าแล้วอุ้ยยอมกลาง
อะไรครับเนี่ย อุ้ย อุ้ยเอาแล้วถ้ากลางอีกชั้นหนึ่งโดนนะถ้า
ice wall เลยฮะ แล้วอุ้ยอ้อมอุ้ยแต่ว่า
กลางอีกชั้นหนึ่งโดนนะ
อุ้ยหลบเร็วมากแล้วดูจุดที่แสนดีกลาง ice wall ท่านผู้ชมเขากลางเพื่อที่จะหลบเข้าไปในตึกได้แบบที่คิดมาแล้วแล้วเต้นไปทายาไปทาดีๆก่อน
ครับผม
กายทาดีๆก่อน
ข้างบนมีเจอใส่ไปหนึ่งยังไม่โดน้ใส่ไปสองให้ก่อนให้ก่อน
กระโดดมา ข้างหลังซุป อุ ยเมื่อสักครู่ แสนดี อุ้ยยิงเข้าไปตรงนี้เจ็บอยู่ฮะทางด้านต้นกล้าเมื่อสักครู่นี้ฉากนี่คือ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ย
ฉาก horror action เลยครับเมื่อสักครู่
อุ้ย อุ้ยใจคอไม่ดีแล้วครับท่านผู้ชมช็อตนี้ครับ
ต้นกล้าพันยาอยู่ข้างในครับกลาง ice wall ปิดไว้เหมือนกับกลัวอะไรบางอย่างฮะ
ครับผมกลัวกระสุนที่จะลอยเข้ามานี่แหละครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยคุณแสนดีไม่มียาแล้วนะ
ครับ
ผมบอกเลยว่าคุณแสนดีไม่มียาแล้วนะครับผมตอนนี้ พันยงพันยากันได้ก่อนนะครับพี่ต้นกล้าครับตรงนี้ครับพี่ชายผมเอาหน่อย
ขวา
ตรงนี้
ยัง
เหลือไม่เหลือยาแล้วตรงนี้ครับท่านผู้ชม
เอาแล้วศึกของยอดมนุษย์ครับคู่นี้กระโดดกันสูงเหลือเกิน
กระโดดยิงหนึ่งกระโดดยิงสองกระโดดยิงเอาออกนอกวงช็อตนี้
ปึ๊บ ปั๊บ โอ้
ได้ก่อนหรือเปล่าโดดเข้ามาโดดเข้ามาอีกหนึ่งที
ความนิ่ง ดูความนิ่ง
อีกหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัดท่านผู้ชมปึ๊บ
ความนิ่ง
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้โหลอยยิง
ออกไปข้างนอกเรียบร้อยตายวงช็อตนี้
เจ็บ ยัง นัดสุดท้ายวีรบุรุษแซนดี้
มีแล้ว
โคโน and the shot man and the shot go to the shot man โอ้โห
ครับผม
ไม่มีคำบรรยายใดๆสำหรับผู้ชายคนนี้ความนิ่งจังหวะการยิงทุกอย่างแสนดี is the best ครับผม
โอ้โหแล้วพร้อมกับตอนนี้เตรียมเดินขึ้นไปเพื่อ ไปเอาเข็มขัดตรงนี้แล้ว
โอ้โห แสนดีโนหนึ่งฮะเก็บตรงนี้เข้าไปครับบอกเลยว่าโนหนึ่งโนตึงครับตรงนี้แสนดี
ครับผม อุ้ยถ้าผมว่าตอนนี้เสมอ 2-2 มีโอกาสอยู่ที่คู่หน้ามันจะกลายเป็น 3-2 และมันจบ 3-3 ได้ด้วยคุณ
มันจบ 3-3 ได้แต่ผมว่ามันจะเป็นสีแดง 4-2 อะดิ
อุ้ยโห
เดอะคูดเงี้ย
ไม่มีทาง
ราชาหล่อเท่เงี้ยเก็บยาวเหมือนกันนะ
คุณ น้องชายผมเดอะเกต คุณมาหมิ่นน้องชายผมไม่ได้
ทำไมฮะ
โอ้น้องชายผมนี่ยังเอา นี่คือวัยรุ่นตัวเหนียวนะ
ครับผม
ครับผม
ดูครับไฮไลท์ช้าๆชัดๆครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้นกล้าคือหลบอย่างเดียวนะ ความนิ่งความแม่นนี่โอ้โหแสนดีนี่เก็บยาวดูกระโดดสองนี่กระโดดหมุนตัวยิงด้วยช็อตนี้ว้าวมาก
เปิบ แสนดีเขาเน้นเขาถ้าดูจังหวะดีๆเขารอเน้นจังหวะที่กระโดดแล้วตกถึงพื้นนะ
ดูโอ้โห ถูก
คือจังหวะที่ต้องวิ่งแล้วก็ยิงนั่นเองครับ
ครับ
แต่คุณต้นกล้าเนี่ยเน้นกระโดดแล้วยิงจากบนฟ้าเป็นยังไงบ้าง ไม่โดนสักนัด
ออกนอกวงด้วย ช่วงนี้ที่มี skin ของเราเลย Attack on Titan
เออ
แต่ผมบ่นกับเพื่อนผมนะผมบ่นกับเพื่อนผมว่ามันควรจะเปลี่ยนชื่อเรื่องได้แหละ
ว่า เป็น
Talking on Titan
ครับผมคุยเยอะเหลือเกิน
พูดเยอะเกิน
โอ้บ
ไอ้บ้า
ทนี่เยอะกว่าการสู้อีกนะ
จริงแต่มันสนุกตรงนั้นแหละนะครับแต่คนเปลี่ยนชื่อเรื่องนะเป็น Talking on Titan
เชื่อเฉือนกันเชื่อเฉือนกัน อ่ะมาในเกมที่2ตรงนี้ครับเป็นทีม
ครับผม
deathmatch ตัดที่10 kill เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม
ใช่
เอาเลยครับผมรอตัวนักกีฬาเราแบบ เตรียมความพร้อมกันก่อนตอนนี้เพลงขึ้นมาแล้วพาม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 ไม่ใช่นะ
อันนั้นเป็น
ครับผม
หนังจักรวาลชื่อดังสงครามจักรวาลชื่อดังนะครับ
ครับผม ใช่ใช่ใช่ มาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่าครับผมใจความไม่ดีเลย
ครับผม <laughs> ผมพยายามที่จะช่วยเต็มที่แหละแต่ผมก็จะพยายามที่จะไม่พูดอะไรออกไปนะฮะ
ครับผมครับผม
ครับอาสันดีกับต้นกล้าเมื่อสักครู่สีหน้าต้นกล้านี่ดูเข้มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเลยนะ
ทีมงานไปเติมมาเมื่อกี้
ไปเติมมาไปเฉดมา
ไปเฉดมา
เอาแล้วแสนดีอยู่ข้างบ้านแล้วมันห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่เหมือนอยู่แสนไกลครับเพราะเธอคือเหมือนพี่สนิทแต่ฉันไม่คิดที่จะบอกออกไปครับ
อะไรครับเนี่ย
สนิทแค่ไหนก็ต้องยิงนะจังหวะนี้แล้วดูจังหวะการรูด
เอาดิ เอ้ยเข้าหัวน่ะ
โอ้โหแสนดีบอกเลยไม่มีพักไม่มีผ่อนตรงนี้ไม่มีปล่อยโนวันโนตึง
เฮ้ย เฮ้ย
กลางไอวอลมาแสนดีซ้ายสัดก็ไปที่ต้นกล้าต้นกล้าเหลือนิดเดียวฮะเหลือเรื่องนิดเดียวแล้วแสนดีเต้นก่อนด้วยก่อนที่จะพิชิตศึกตรงนี้แล้วปล่อยให้เขายิงสแปมมานิดนึง
เฮ้ย โอ้ยโดนสวนโดนสวน โดนสวนเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ เอาเลยครับเอาไงดีไม่กลางไอวอลด้วยท่านผู้ชมไม่กลางไอวอลด้วยนี่เป็นยังไง
แสนดี นักมวยที่แท้จริงไม่ต้องตั้งการ์ดฮะโอ้โหต้นกล้าเหลือเรื่องนิดเดียวยังหลบอยู่ในไอ้วองตัวเอง
รออยู่รออยู่รอสะบัดอยู่
แล้วกลับไปลูก จังหวะการหมุนตัวยิงแสนดีนี่ signature มากๆฮะ
ครับผม โอ้มาแล้วครับตรงนี้ครับได้ก่อนด้วยแล้วด้วยความเป็นทีม
ครับ
deathmatch เนี่ยการจะเก็บลงเก็บเลือดเนี่ยมันไม่สามารถพันเลือดพันอะไรได้คุณต้องเสียทรัพยากรเงินตรงนี้ในการที่จะไปซื้อปืนนั่นเองซึ่งเขาเน้นที่จะเอ้ยค่าได้อะไรได้ค่อยวิ่งมาเก็บเอา
ครับแล้วผมรู้สึกว่าเมื่อสักครู่แสนดีบอกผมไว้นะว่าใน
ปับเขาให้
deathmatch ตรงเนี้ย ถ้าเกิดไม่ 10-0 เนี่ยถือว่าไม่ชนะแล้วกันสำหรับ map ที่ 2
ใช่เหรอ เอางั้นถ้าได้สักคิวหนึ่งคือผมชนะเลยเหรอ
ไม่ <laughs> อันนี้เป็นคำขิงของเขาแต่ต้องดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าฮะ
ครับผม
10-0 ตรงนี้จากแสนดีครับ
เฮ้ยมันก็จะเกินไป นี่
ค่อยๆมานับไปด้วยกันนะ
มันก็จะเกินไปโดนเหมือนกันนะหนึ่งนัดตรงนี้นะท่านผู้ชมเรียบร้อยครับผม
ค่อยๆมานับไปด้วยกันครับท่านผู้ชม 2-0 เลยฮะ
โอ้โห
2-0 เลยฮะตัดที่10 คิว 10-0 จะเกิดขึ้นหรือเปล่ากับการแข่งขันของแสนดีและต้นกล้า
คุณดูหน้าแสนดีคือเอาจริงมากนะ คือตอนแข่งระดับ grand final รอบชิงเนี่ยหน้ายังไม่ขนาดนี้นะ
ครับ
หน้าตอนรอบ grand final นี่ยังไม่ขนาดนี้นะท่านผู้ชม
แสนดีฟื้นฟูเลือดฮะตรงนี้ 10-0 ที่แสนดีได้ลั่นวาจาไว้ครับคุณต้า
ใช่เขาต้องเอาจริงกันหน่อยตรงนี้เพราะว่าเขาเดิมพันกันด้วยบ้านเลย
ใช่เหรอ
ใครแพ้ก็คือบ้านหลังนั้นก็จะตกเป็นของคนชนะ
ใครแพ้อุ้ยทำไมเป็น 2-1 ไปแล้ววะ
ครับผม
ทำไมเป็น2-1ไปแล้ววะ
มันน่าจะผิดพลาดน่าจะผิดพลาด
โอเคโอเคยังนับก็อยู่นะตอนนี้2-0นะท่านผู้ชม
ครับผม
2-0ฮะ
เหมือนตอนที่ <laughs> โมกุชิเจอคุณก็บอกแค่2-1ไปที2-1
ก็ตอนนั้นมันเสียเปรียบว่า
ไอเรานี่ปิ้นป้อนนะ ไอเรานี่ปิ้นป้อนนะ ไอผู้ชายคนนี้นี่โอ้โหผมบอกเลยท่านผู้ชมเชื่อผมจริงผู้ชายคนนี้ปิ้นป้อนมากครับ
ครับ 2-1 2-1อันนี้ความผิดพลาดไม่เป็นไรเก็บไปตอนนี้2-0ฮะสกอร์อย่าไปดูข้างบนนะนับตามผมพอท่านผู้ชม
ครับผม
ขวาไปขวาไปรูปแบบนี้ 3-0มาไกลๆแล้ว
อุ้ย
หมุนบนเอาแสนดีโดน
ขวา
airdrop ตกใส่หัวตาย
อย่างนี้นับไหม
นับให้ก็ได้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรอ่ะงั้นเราเป็นแบบ 10-1แล้วกัน
3-1 ตรงนี้ท่านผู้ชม
เป็น 10-1 โอ้คือเมื่อกี้แสนดีโดน airdrop ตกใส่หัวตาย
ขวาตายซ้ายไม่เหลือ
โอ้โหคนบ้าอะไรโดน airdrop ตกใส่หัว
ครับผมคนนี้แหละครับ
แต่3-1ละไม่เป็นไรเอา10-1ก็ได้แสนดีถือว่ายกให้ airdrop ช็อตนั้นมันช็อตแบบอุบัติเหตุจริงๆมันไม่คาดคิด
ครับผมขึ้นมาอยู่ข้างบนหลังคาแล้วนี่เรา
ครับอย่าลืมไปทำประกันชีวิตกันด้วยนะทุกคนชีวิตไม่แน่นอน
ทำไม
ครับ
ครับผมอยู่ๆก็ tie-in นะตรงนี้ครับผมรับสปอนเซอร์อยู่นะตอนนี้
ครับผม
เพิ่มได้ซีซั่นหน้า ครับผม
เลยคิดภาพแล้วน่าจะดีเหมือนกันนะเพราะจริงๆหลัง Free Fire ก็เล่าเรื่องแบบค่อนข้างจะดราม่าหน่อย
ครับผม นี่ดราม่าวันนี้นี่มาบันเทิงมากเลย อันนี้มาบันเทิงมากเลยนะ
กลางโคโนรุแสนดีแกขึ้น scope คุณด้า
เปลี่ยนละไม่ไหวละเอาโคโน่มาบ้างแล้วรู้สึกว่าทนกระแสไม่ไหวช่วงนี้โอ้ fever แล้วเกินเอามาบ้าง
กลับไปอ่าน meta มา
เอามาบ้างเอามาบ้าง fever
เรดิโอนี่ไม่เอาแล้วนะ
โอ้วิ่งไวขึ้นนะเลือดฮิวขึ้นนะแต่ไม่กันกระสุนครับผมท่านผู้ชม
ครับ เจออะไรกันนะของคริสเตียโนโรนัลโดจะสู้ได้ยังไงนะครับเวลาสุดแกเพิ่งหม่งตีเสมอไป
โอ้ย
โรนัลโด
ตีเสมอฝั่งตรงข้ามเหรอ
ฝั่ง <laughs> ใช่
ครับผม
แบบตีเสมอเป็น 2-2 ให้ช่วงนี้แกโดนกระแสเยอะนะครับ
หลังจากถอดปอกกันปอกแขนนะ
CR7 เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังอุ้ยสวนมาแล้ว
นี่ไง
3-2 ท่านผู้ชม 3-2 โอ้โหดูว่าต้นกล้าครับ
ก็บวก1ไปดิครับตรงนี้ ต้นกล้าบอกก็มาดิครับ
ไม่ยอมแพ้ละช่วงนี้เขาโดนกระแสเยอะคุณต้าหลังจากที่เขาตกรอบมา
โอ้
นี่ก็อัปเดตข่าวสารไปพลางๆนะผู้ชม
ครับผม
ตกรอบของถ้วยหูโตมา
หมายถึงคริสเตียโนโรนัลโด
ไม่เป็นถ้วยแบบ UCL
หมายถึงคริสเตียโนโรนัลโดเหรอ
ใช่เขาก็แบบโดนกระแสว่าแบบว่า
นี่ชงให้ 2รอบแล้วนะหวานๆเลยนะ ไอเรานี่ของดีๆไม่รู้จักเล่นนะ
เอาเจอตรงนี้กระโดดยัดลูกซองไปก่อนนะแสนดีซองไฟครับชื่อนี้รู้จักกันดีในวงการของโซเชียลไทย
มาดิ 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 มาดิ
แสนดีซองไฟครับ
มาดิ ได้แต่ยิ้มแล้วก็สงสัย
4-2คุณจะเอาอะไรมาสู้กับลูกซองแสนดีของผม
โอ้ยคุณต่อให้ เนี่ยเดี๋ยวรอดูอีก5 นาทีเนี่ย
ทำไม
อีก5 นาที8 คิวรวด
ครับ
ครับผม
ทำได้ใช่ไหม
ทำได้
ถ้าเกิดเขาทำได้คุณจะทำอะไรถ้าเกิดเขาทำได้คุณจะทำอะไร
ฮะ ดีใจกับเขาไง
ไอตัวนี้นี่เวอะไรเสียงไม่เอาเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาช่วงนี้ไม่เอา
ครับผมหลังจากที่ช่วงนี้ก็ชนะปากหลังเยอะอยู่
ครับผม
คุยกันอยู่เราสองคนนี่ลำบากลำบนกันนิดนึง
ใช่ใช่ช่วงนี้นี่โอ้โหโรคภัยไข้เจ็บนี่เริ่มมาแล้วเหมือนกัน
ครับผม
ปวดลงปวดหลังแล้วนี่เพิ่ง20ต้นๆนะ
มรสุมชีวิตเนาะ
โอ้เหมือนกับคน40ตอนนี้
แล้วเจอตรงนี้ไปสะบัดเก็บ2นัดรวดนะหน้าของแสนดีต้นกล้าวิ่งผ่านหน้ามาให้ยิงแบบชิวๆอะ
ได้แต่กระพริบตาปิ๊บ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 ครับผม
ยังมีรอยยิ้มอยู่ยังมีรอยยิ้มดูแสนดียิ้มกว้างเลยครับจังหวะนี้
โชว์หน่อยตรงนี้
ไอ้ที่แกเป่าหัวอุ้มนี่ไม่ใช่อะไรนะใส่ฟันยาง
ครับผมมันไม่ใช่แกดัดฟัน
เพราะตอนแรกทีมงานบีบมาว่าอาจจะมีชกจริงอะไรเงี้ยแกเตรียมตัวมาเลย
อ่า อ่าอ่า ใช่ใช่ไอ้มุกนี้เล่นไปแล้วตอนนั้นก็ไม่ตบให้นะ
ใช่เหรอ
เนี่ยเมินมุกกันเนี่ย
เพิ่งนึกได้ไง
เออดีเลยเหมือนกันนะเราอะ
เดี๋ยวนี้เราขี้น้อยใจเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เราขี้น้อยใจเหมือนกันนะ
ฮะ ถ้าวันนี้คุณไม่ดูการแข่งขันนะ
ครับผม
ผมบอกเลยนะ ก็จะไม่ได้ดู
ครับผมโอ้โห
โอ้โห
คุณก็จะไม่ได้เห็นช็อตอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นช็อตหมุนตัวยิงนี่มันเป็นตำนานของแสนดีแบบนี้ Legend Wait for it ฮะ Dairy ครับผม Legendary ตำนาน you know man you know ตำนาน you know Legend you know
ดีเจนไดอารี่
Legendary Legend wait for it Dairy
ไดอารี่ คุณจะไปเขียนบันทึกทำไมอะ
<laughs> Legend สะบัดใส่เข้าไป wait for it คือรอแป๊บหนึ่ง
อ๋อได้ยินดีเจนไดอารี่อะไรสักอย่าง
แบบเหมือนแบบทิ้งเสียงไงแล้วแสนดีกระโดดเข้าไปสร้างตำนานอีกหนึ่งช็อต7-2เข้าไปแล้วอะ แล้วไอ้หนึ่งครั้งนี่มันมาจากการยิงหนึ่งครั้งคือต่อให้ด้วย airdrop คุณ ผู้ชายคนนี้ใจดีแค่ไหน
ได้แต่ยิ้มแล้วก็สงสัยยิงอย่างนี้เธอยิงยังไงก็ไม่รู้
โอ้โห พ่อพระในหมู่เลสเมกาโลดอนนะแสนดีคนนี้
ครับผมทำไมครับ
บอกเลยว่าเขาใจดีเหลือเกิน
อ๋อ
นี่เขายอมแบ่งให้2แต้มนะกลัวแบบกลับไปพี่ชายจะแบบเซ็งไง
อืม ครับผม
โอ้ยอันนี้เกือบจะแบ่งแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เกือบเหมือนกันนะในปง sniper นี่เข้ามือเขานี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะสำหรับคุณต้นกล้านะครับผมบอกเลย
ครับ
มาแล้วหนึ่งทีอยู่เข้าไปใกล้ๆหน่อยแต่ปืนระยะใกล้เนี่ยตอนเนี้ยเราสู้ไม่ได้นะครับผม
โอ้โห 9-2ไปแล้ว
เรียบร้อย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวนับเขาดาวไปพร้อมกันนะฮะเหลืออีก2นาที54วิตอนนี้คือผลยังไงชัดเจนแน่ๆว่าแสนดีคว้าเข็มขัดไปครอง
เฮ้ย
อยู่ที่ว่าจะเก็บ12ได้หรือเปล่า ไม่ได้พูดเกินจริงไปตรงนี้
คุณมั่นใจไปหรือเปล่า
ไม่งั้นถ้าเกิดคิดเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้นกล้าต้องสวนกลับมาเนี่ยโอ้โห10วิ1ตัวนะถึงจะชนะได้นะ
โอ้ยเยอะ
โอ้โหจบแล้วจบแล้วฮะตรงนี้ครับการแข่งขันครับตัวแสนดีอุ้ยแล้วไปต่อด้วยเหรอเอาจนหมดเวลาเลยเหรอ
เอาเขาจะเอาจนหมดเวลาเลยอ๋ออยากดูว่าจะได้เยอะแค่ไหน
โอ้โหอันนี้คือทารุณมากนะ
เออ
ถ้าปล่อยจนหมดเวลาฮะและการแข่งขันครับแสนดีกับต้นกล้าระหว่างทางด้านของบลูดาโก้ต้นกล้ากับทางด้านของเรนเมกาโรดอนแสนดี
อ๋อ
the winner is แสนดี
เตรียมเดินขึ้นไปรับเข็มขัดตรงนี้เลยครับผมหลังจากชนะเกมแรกมานี่ก็เริ่มที่จะวอร์มขาแล้วตรงนี้พอชนะเต็มๆปุ๊บเรียบร้อยได้เดินขึ้นไปแล้วสมศักดิ์ศรี
โอ้โห เข็มขัดนะเข็มขัดเกียรติยศครั้งที่ 1v1 นะผู้ชมนี่เป็นครั้งแรกในโลกที่จัดขึ้นนะแล้วแสนดีคว้าเข็มขัดไปได้ครับเข็มขัดครั้งนี้เป็นของเขาอะ
ยังคงเป็น สตรีมเมอร์ไร้บัลลังก์เหมือนเดิมสำหรับคุณต้นกล้า